ท่านนายก
ดิจิตอลไปต่อหรือว่าทบทวนยังไงไหมคะ
ทบทวนค่ะเดี๋ยวให้ทางผู้ตอบทบทวนค่ะ
ดิจิทัลวอลเล็ตก็เรียนนะครับว่าเราก็ขอชะลอไปก่อน
จะใช้คำว่าชะลอไม่ใช่ยกเลิกเลยครับ
ก็จะรอจะไปจนกว่าเราจะดูว่าสถานการณ์มันเหมาะสมครับเมื่อวันนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนมีหลายเครื่องเพื่อเป็นข้อจำกัดนะครับทุกคนก็บอกแล้วว่า GDP เนี่ยมันถูกข้อจำกัดทั้งภายนอกประเทศด้วยนะครับและกระทบเข้ามาในภายในประเทศเราจึงต้องปรับแผนการใช้เงินไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องว่าไม่มีเงินหรือมีเงินครับ
ตอนนี้ไม่ต้องรอเงินแจก 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตกันแล้วนะคะสำหรับคนอายุ 16-20 ปีเพราะว่ารัฐบาลขอให้ชะลอไปก่อนค่ะ นี่เป็นผลการประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจที่นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพบว่าจากนโยบายขึ้นภาษีนำเข้าของสหรัฐทำให้การจัดเก็บภาษีที่เป็นรายได้ของรัฐบาลต่ำกว่าเป้าหมายจึงต้องทบทวนโครงการต่างๆของรัฐบาลโดยเฉพาะโครงการแจกเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตให้กับคนที่อายุ 16-20 ปีต้องชะลอออกไปก่อนรอดูเวลาที่เหมาะสมที่ทั้งสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติธนาคารแห่งประเทศไทยสนับสนุนแนวทางดังกล่าว
ท่านนายก
ครับ
ดิจิตอลไปต่อหรือว่าทบทวนยังไงไหมคะ
ทบทวนค่ะเดี๋ยวให้ทางผู้ตอบทบทวนค่ะ
ดิจิทัลวอลเล็ตก็เรียนนะครับว่าเราก็ขอชะลอไปก่อน
จะใช้คำว่าชะลอไม่ใช่ยกเลิกเลยครับ
ก็จะรอจะไปจนกว่าเราจะดูว่าสถานการณ์มันเหมาะสมครับเมื่อวันนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนมีหลายเครื่องเพื่อเป็นข้อจำกัดนะครับทุกคนก็บอกแล้วว่า GDP เนี่ยมันถูกข้อจำกัดทั้งภายนอกประเทศด้วยนะครับและกระทบเข้ามาในภายในประเทศเราจึงต้องปรับแผนการใช้เงินไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องว่าไม่มีเงินหรือมีเงินครับ
โครงการแจกเงิน 10,000 บาททำมาแล้ว 2 ครั้งที่ไม่ได้จ่ายผ่านดิจิทัลวอลเล็ตแต่ให้กับกลุ่มเปราะบางผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคนพิการและผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปผ่านพร้อมเพย์นะคะสภาพัฒน์เองก็ยังเตือนภาคธุรกิจและประชาชนให้เตรียมพร้อมรับมือกับเศรษฐกิจผันผวนรุนแรงตั้งแต่ไตรมาส 3 ชี้การขยายตัวของเศรษฐกิจไทยทั้งปียังมีข้อจำกัดทั้งจากภาระหนี้สินครัวเรือนและหนี้สินภาคธุรกิจที่อยู่ระดับสูงและผลกระทบจากมาตรการทางการค้าของสหรัฐความเสี่ยงจากความผันผวนในภาคเกษตรจำเป็นต้องหันเป้าตัวเลขผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศหรือ GDP ไทยปี 2568 ลงจากที่คาดว่าจะโต 2.8% เหลือโต 1.8% หลังไตรมาสแรกโตเพียง 3.1% รั้งท้ายอาเซียนแต่หากการเจรจากับสหรัฐไม่สำเร็จก็ส่อแววโตเพียง 1.3% ค่ะ